สิแต่งงานบ่ โอ้ยมันก็ดีแหล้วเพื่อนแต่งงาน เออเพราะว่าอหยังนี่ งานบ้านงานหยังนี่เฮามีเมียนี่เมียเฮาสิเฮ็ดทุกอย่างเลยเพื่อนเด้ เออล้างถ้วยล้างชามนี่บ่ได้เฮ็ดเด้ เออ ล้างดีๆหนูล้างให้ดีให้มันสะอาดเออเฮาบอกเมียเฮาเฮ้ย บอกเมียเฮาล้างจานมันยังเมียเด็กน้อยอยู่เนาะล้างจานล้างหยังก็ยังบ่ค่อยอันนั้นปานใดก็ต้องมานั่งเบิ่งเขาหั่นนะ อืมเอาเลยเอาเลยแต่งมื้อใดล่ะ เอออย่าลืมมัน ซองมาให้เฮาหน่อยเด้อเฮาสิไปโอ้ยยินดีด้วยเพื่อนมันเลิกคักคือหยังนี่มันเลิกสบายเนี่ยอืมได้อยู่ได้กินน่ะมีแต่เมียเฮ็ดให้ล้างถ้วยล้างชามน่ะเออหนูเอาดีๆหนู ไอ้กะละมังนั่นเอามาใส่ เออ นั่นน่ะซ้อนนั่นล้างดีๆน่ะเด็กน้อยมันกินเพื่อทีบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเฮาบอกเมียเฮาก่อนเอาสำนีเลยเพื่อนเนาะ ครับครับครับยินดีด้วยเพื่อนยินดีด้วย